หลวงพ่อกวยเกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2448 ปีมะเสง มรณภาพเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2522 สิริอายุ 74 ปี 54 พรรษา ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโคสิตาราม หรือวัดบ้านแค อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นพระเกจิชื่อดังรูปหนึ่งในจังหวัดชัยนาท เป็นที่ทราบกันดีว่าในหมู่ลูกศิษย์และผู้ที่ศรัทธาในพุทธคุณสูง มีประสบการณ์ที่เล่าขานกันว่า หลวงพ่อกวยจะอวยพรให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายว่า ขอให้ศิษย์ทั้งหลายจงอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา และทุกครั้งที่ลูกศิษย์มีปัญหาเดือดร้อนในชีวิต มักจะเดินทางมุ่งหน้าไปขอพร อธิษฐานจิตกับหลวงพ่อกวย โดยมีคนแนะนำว่าการที่จะขอพรจากหลวงพ่อกวย ให้จ้องไปที่ตาท่าน และขอพรตรงๆ ไม่ต้องอ้อมค้อม เพราะท่านชอบคนจริง คนตรง แล้วพรนั้นจะสัมฤทธิ์ผล